สวัสดีครับ วันนี้จะมาดูนะครับการทำการแยกไลน์นะครับ แยกไลน์คาราโอเกะนะครับใน X32 นะครับ เปิดเครื่องก่อนนะครับ นี่มาดูเฟิร์มแวร์ครับก็อัพเป็นตัวปัจจุบันนะครับ 4.06 นะครับ เฟิร์มแวร์ล่าสุดนะครับใน Behringer นะครับ X32 ตัวนี้ X32 เล็กนะครับ ก่อนหน้านี้แยกลายไม่ถูกนะครับ ครั้งแรกที่ได้ แยกก็ ทำไม่ถูกนะครับ แต่ได้รู้ปัญหาแล้วนะครับ ว่า ตอนแรกดาวน์โหลด driver แล้วก็ driver USB 2.0 นะครับ แล้วมัน สามารถมองเห็นกันแล้ว แต่ว่า ผมไม่รู้ว่ามันตั้งค่าในตัว Extreme ยังไงนะครับ ทำไมเสียงมันไม่ไปนะครับ เสียงมันออกอยู่แค่2ลายนะครับ ก็เลยได้รู้ปัญหานะครับ ทีนี้ <coughs> เราจะ setup ในนี้ก็ได้ นะครับ ไปที่ routing นะครับ ให้ดูตั้งค่า แต่ว่าในนี้มันไม่ค่อยชัดนะครับ ถ้าอยากให้ชัดนะครับ อันนี้ตัวการ์ดนะครับ นี่ input การ์ด1การ์ด2นะครับ โอเคใน routing ตัวเครื่องเราก็ตั้งอยู่แบบนี้นะครับ แต่ว่าเดี๋ยวเราไปดู ในหน้าคอมนะครับ เดี๋ยวเราก็จะต่อนะครับ ต่อเปิด เครื่องก่อนนะครับ ก็ผ่านเราเตอร์นะครับ เราเตอร์ เสียบสายเลนเข้าไปนะครับผ่านเราเตอร์มาจากบิ๊กแล้วก็เสียบสายเลนเข้า โน้ตบุ๊กนะครับ เสร็จแล้วเข้า ไอ้32 Edit นะครับ แล้วก็ Connect นะครับ ให้เอา PC to Bixer นะครับเพราะว่าเราจะเอา คอมพิวเตอร์นะไปสั่ง ให้ Bixer ทำงานนะครับ กด Connect ครับรอเครื่องโหลด 70% 80% มาครบ 100% นะครับก็จะได้ preset ขึ้นมานะครับ ตอนนี้ preset ก็ได้ใส่ไปแล้วนะ ขั้นตอนต่อไปนะครับ เราก็ไปดาวน์โหลดนะครับ อันนี้โน้ตบุ๊กก็ทำท่าจะรวนแล้วนะครับ เดี๋ยวคิดว่า น่าจะลง Windows 10 ใหม่นะครับ ตอนนี้ Windows 7 อยู่นะ น่าจะยังไม่ได้ต่ออินเทอร์เน็ตนะ แล้วเราก็พิมพ์นะครับ behringer.com B E H R I N G นะครับ Behringer G E R .com นะครับไป ทำไมเน็ตมันยังไม่เชื่อมต่อนะ เอาใหม่นะครับไป BG Enter ไป เดี๋ยวต้องปิดตัวนี้ก่อนนะครับ ก่อนที่เราจะดาวน์โหลดนะครับมันเชื่อมต่อกันไม่ได้อยู่ เพราะมันมีสายเลนอยู่นะ เราถอดสายเลนออกก่อน ก่อนที่จะไปทำอะไรก็ต้องดาวน์โหลด มาก่อนครับแต่ผมดาวน์โหลดไว้แล้ว แค่บอกให้รู้นะครับ พิมพ์ในนี้ก็ได้ B E S R นั่น Behringer นะครับ เรากดไป Behringer ก่อนก็ได้ มาเสร็จแล้วเลือก Behringer Home นะครับ ไป เมื่อเข้ามาหน้านี้นะครับเราก็ไปที่ดาวน์โหลด เสร็จแล้วเราค้นหาเลยดีกว่าครับ ให้เราโหลด X USB นะครับ เอากดเข้าไปดู กดค้นหา X USB เน็ตไม่ค่อยดีนะครับ มันก็จะขึ้นมาแล้วนะครับ นี่ XUSB นะครับ ให้เราเลือก นะครับ ตัวที่ล่าสุดนี้ครับ XUSB Audio Device 5.120 นะครับแล้วก็ XUSB D Driver PC นะครับเอา2ตัวไปเลยนะครับ Driver 2ตัวตัวนี้นะครับ มันก็ได้โหลดแล้วก็ติดตั้งเรียบร้อยแล้วนะ เมื่อเราติดตั้งนะครับ ถ้าคนมันก็ไม่ยากนะครับเราก็มาโหลดแล้วก็เปิดแล้วก็รัน มันก็ติดตั้งเลยนะครับ เอาตัวเดียวก็ได้นะครับ R5.120 นะครับ เสร็จแล้วเราก็ เสียบสาย อะไร USB ไอสายการ์ดนะครับ ก็ นำมาเสียบนะครับ USB เมื่อเราติดตั้งมาแล้วนะครับเราก็มาเช็คว่า นี่เห็นไหม driver มันอยู่ตรงนี้ UX USB Control Panel นะครับ ตัว 5.120 นะครับ เรากดเข้าไปนะครับ เห็นไหมถ้ามันอ่านดูเห็นนะครับ driver มันก็จะเชื่อมต่ออยู่กับ x32 นะครับแต่ถ้าว่ามันไม่เชื่อมต่อนะครับผมก็จะทำให้ดูนะครับเราก็ลองถอดดูนะครับ ถอดเครื่องถอด USB ปั๊บ เห็นไหมนะครับ driver ก็ที่การมองเห็นก็จะหายไปนะครับ เอาต่อไปผมจะใส่กลับให้ดูนะครับ ตอนนี้มันไม่มีนะครับ ผมจะเสียบกลับไปนะครับ เสียบกลับปั๊บเห็นไหมมันจะมองเห็นเลยนะครับนี่คือ driver ตรงกับ x32 แล้วนะครับ ก็คือจะมันก็จะใช้ได้เลยนะครับ ครั้งแรกที่ผมลองต่อเองนะครับมันก็มีปัญหา แต่ว่าปัญหาก็ ผมไม่รู้ว่าเป็นแบบไหน ตกลงเป็นที่การตั้งค่า Xtreme นะครับ เอาเมื่อเราได้แล้วนะครับ ต่อไปเราก็ต่อสายเลนเพื่อเชื่อมต่อ โน้ตบุ๊กกับ X32 นะครับ แล้วก็เปิดโปรแกรมนะครับ Xedit นะ X32 Edit มา แล้วก็ Connect เข้าไป แล้วก็ไปที่ PC แล้วก็ Connect ก็รอมันโหลดนะครับ เปิด โอเคนะครับมันก็เรียกนั้นมาแล้วนะครับนี่คือการเชื่อมต่อแล้วนะครับ ถ้าเชื่อมต่อก็จะขึ้น รหัสมาในกับ IP 192.168.1.0 นะ ลำดับต่อไปนะครับอ๋อ Xtreme Xtreme คาราโอเกะมา นี่นะครับ นี่คือ Extreme คาราโอเกะนะครับ ของแท้นะครับ ของแท้มีรหัส เราก็เสียบ USB เข้าไป เอามาเสียบก็แล้วเราก็ปิดหน้าต่างนี้ไว้ก่อนนะครับ แล้วก็เปิด X ในการเปิดนะครับ Extreme คาราโอเกะนี้เราก็ต้องไปเลือกตัวที่เป็น A S I O นะครับ ถ้าเราไม่มีหน้านี้เราก็ไปตรงนี้ก่อน เริ่มต้นเลยนะครับ ผมจะเซฟไว้ได้ดีนะครับ เดี๋ยวผมจะล้างเครื่องนะครับ ดูก่อนนะว่ามันจะมีปัญหาเยอะไหม ถ้ามีปัญหาเยอะเดี๋ยวก็ต้องล้างออกไปเลยนะครับ แล้วก็มาดูตัวที่เป็นคาราโอเกะ A ในการแยกลายก็ต้องเลือกตัวนี้นะครับ เนี่ยตัวการาเพลเยอร์ A S I O นะครับ เราเลือกตัวนี้นะครับ ถ้าไม่นี้ก็ พาไปไว้หน้าเดสก์ท็อปนะครับ แล้วก็เลือกไปที่หน้า Send to อะไร Send to Send to ไปหน้าเดสก์ท็อปก็กดตรงนี้นะครับ โอเค ผมก็ไว้หน้าเดสก์ท็อปอะไรเรียบร้อยแล้ว มันก็คือโปรแกรมตัวนี้นะครับ A I O อันเนี้ย A I S I O นะครับ นี่ถ้าของแท้มันจะเข้ารหัสไปนะครับ รอสักแป๊บนะครับ มาเข้ามาแล้วนะครับ เราก็ต้องมาตั้งค่านะครับ ตอนแรกนะครับ เช็คการตั้งค่านี้ก่อนนะครับ เมื่อก่อนผมไม่รู้ก็ผมก็ใส่มั่วๆแล้วมันไม่ติดนะครับ เอาแล้วก็ไปตั้งค่า เลือก อุปกรณ์นะครับ อุปกรณ์เสียงนะครับ MIDI ขาออกให้เลือก Sound Font นะครับ Sound Font MIDI Port นะครับ แล้วก็ MIDI ค่าเริ่มต้นนะครับให้ติ๊ก MIDI ตามนี้นะครับ แล้วก็เลือก Sound Font นะครับ Audio บันทึกเสียงนะครับ ก็เลือกตามนี้เลยครับ แล้วก็ กดตกลงมานะครับ แล้วอีกตัวนึงนะครับที่ต้อง เอาตั้งตัวนี้ตัวเดียวนะครับ ก็จบเลย ตอนนี้ตั้งที่อุปกรณ์เสียงนะครับ เนี่ยตอนแรกผมไม่ได้มาตั้งนะ ไม่ได้มาเลือกเป็นที่ Sound Font นะครับ ผมไปเลือกที่ไม่รู้อยู่ที่อะไรนะครับ มันเสียงมันออกแค่สองลายนะครับ มันแยกลายไม่ได้เลย ทีนี้ก็ speak กันนั่นอยู่แล้วนะครับ เอาโอเคนะครับเมื่อเชื่อมต่ออะไรเรียบร้อยแล้วตั้งค่าตามนี้แล้วนะครับ เอา ต่อไปนะครับ เราก็มาเลือกแยก เสียงครับ ผมก็ได้แยกไปแล้วนะครับ ไปที่แยกลำโพงครับปึ๊บ แยกตาม preset นี้นะครับ วิธีแยกก็คือเอาสมมติว่าเราเลือกอันแรก ให้ไปออกลำโพงให้ไปออก channel ที่ 17 นะครับ หรือว่า31 3 31 32 ใช่ไหม เอาเราไปที่ output ไปที่แยกลำโพง แล้วก็เลือกช่องที่ให้มันออกทาง X USB A S IO Driver แล้วก็เลื่อนไปเลือก ที่ช่อง แล้วก็กด 3132 ตรงนี้นะครับ กดเข้าไป เมื่อกดเข้าไปปุ๊บ เราก็จะได้ ตรงนี้ก็จะขึ้น 31 32 LR นะครับ นี่วิธีนะครับ ถ้าเลือกไปช่อง 17 18 19 ได้ทุกช่องนะครับ ก็แล้วแต่ เราจะตั้งนะครับ มันก็มีอยู่เท่านี้นะครับ ที่เสียงไม่ออกนะครับ ตอนแรกนะครับ ตอนนี้ก็ออกแล้วนะครับ เดี๋ยวมาลองดูกันนะครับ ว่าเสียงออกสัญญาณมาไหมนะครับ เดี๋ยวผมจะเปิด iPad ไว้นะครับ นี่เรามาดูนะครับ เสียงออกไหม ดูแค่สัญญาณก็รู้แล้วนะครับว่าเสียงออกไม่ออก เดี๋ยวเราเปิด เครื่องนิดนึงนะ ไอ้เส้นสีฟ้านี่ก็สามารถใช้ได้นะครับ ผม น่าจะใช้ได้ครับ เราก็เข้าโปรแกรมเลยครับ เพราะมัน Wi-Fi เราเปิดไว้แล้วนะ ถ้าเราเคยเชื่อมต่อมันก็ต่อเองอัตโนมัตินะ ทีนี้เรามาดูสัญญาณครับ ผมจะเริ่มลายตั้งแต่ 17 ถึง 32 ครับ แยกตั้งแต่ 17 ถึง 32 ครับ 17 ก็เป็น kick เป็นอะไรเนี้ยเป็น snare เป็น hi-hat tom 1 high tom low tom นะครับ แล้วก็ ครกนะครับ ทีนี้เรามาลองดูนะครับว่าเสียงมาไหมนะครับ แล้วก็ใส่เพลงมั่วๆไปก่อน สักเพลงนะครับ เสียงยังไม่มานะครับ เดี๋ยว มานะครับ ใส่สักสองสามเพลงครับ โดนซีน่าจะไปนะครับ เราไปดู ยุบไปก่อนครับ ที่หน้าต่าง ดูโปรแกรมก่อนนะ สัญญาณยังไม่มาครับ ตอนนี้เจอปัญหาแล้ว ทำยังไงครับสัญญาณไม่มา เราต้องไปดูดิ เอาลองออกดูก่อนนะ เปลี่ยนช่องดูนะ สัญญาณยังไม่มานะครับ อ๋อลองออกใหม่นะปิดเครื่องใหม่ปิดเครื่อง รีเซ็ตดูนะ บางทีที่ตอดเข้าตอดออกนะครับมัน อันนี้ก็เสียบไปแบบนี้เลยนะ ผมรีเซ็ต เครื่องนี้นะ อันนี้ก็รีเซ็ตใหม่นะ ต้องรีเซ็ตเครื่องก่อน ก็ถอดสายเข้าออกนะครับมันก็หลุด แบตเตอรี่ไม่ได้เปลี่ยนนะครับ ซื้อแบตเตอรี่ใหม่นะครับมันขึ้นเตือนให้กด F1 อันนี้เล่นเป็น Windows 7 อยู่นะครับ